สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับนุกโตแล้วครับ
โบโตแล้วครับ
ครับผมวันนี้โตแล้วครับผมนอกจากพระสุธามหายุทธ
อ่า
แล้วเรายังมี starter ระเบิดพลังออกมาพร้อมกันด้วยนะครับผม
ที่ออกใหม่ ใช่ นี่เลย
ใช่ครับผมซึ่งต้องบอกว่า starter นะครับ starter คือชุดเซตที่จะสามารถที่จะซื้อไปแล้วเล่นได้เลยนะครับผมใช่เข้าข้างในเนี่ยมีการ์ด60ใบ1
พร้อมเล่น
deck พอดีเนาะแล้วก็จะมีกฎกติกาแล้วก็อุปกรณ์ในการเล่นพวกตัวรับ damage ตัววางสถานะอะไรเงี้ยให้ด้วยนะครับผม
อ่า ใช่เลย
ซึ่ง unbox ของตัวเจ้า V Starter นี้ครับผมส่วนใหญ่จะเป็นคนเล่นต้องบอกอย่างนี้
อืม
คนเล่นเนี่ยตัวระเบิดพลังเนี้ยมันมีการ์ด V Star อยู่ด้วย ใช่
เป็นบล็อกเป็น starter แรกที่มี V-Star อยู่ข้างใน
ใช่ ใช่ แล้วก็ในการ์ด
อ่ะ
V Star ตรงนั้นน่ะมีการ์ด item ที่จำเป็นต่อการใช้งานอยู่ด้วย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาลุ้นกันนะครับว่าใน เราเนี่ยจะได้อะไรนะครับผมถ้าใครอยากรู้ว่าเปิดข้างหน้า เจอตัวอะไรแล้วได้อะไรหรือวิธีการดู
อ่ะ
starter ดูยังไงฝาก
อ่ะ
channel กัปตันการ์ดด้วย
อ่า
อันนี้เราจะมาเปิดดูว่า1แถวที่เรากำลังจะเปิดเนี่ยได้อะไรบ้าง
อ่ะมา
โอเคมาก็คือ1แถวตรงนี้นะครับผมก็จะมีทั้งหมด10กล่อง
10 กล่อง
ใช่
มาเลยเรียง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 
คราวที่แล้วนะครับผม เราคนละแถว
อ่ะ
ซัดเกงก้าไป 3-4 ตัว
เออ
นะครับคราวนี้
มาดูกัน
ตัวที่เราหาคือดาร์กไร
ดาร์กไรที่ว่าเป็น V-Star
ใช่ดาร์กไร
ในนี้มี V-Star กี่แบบครับพี่นุ๊ก
V Star ในนี้มี V Star 2 แบบครับผมเป็น
สองแบบ
ดาร์กไรกับลูคาริโอ
อ๋อ
V Star
รู้จักลูคาริโอมันเคยได้ยินชื่อ
ใช่ ซึ่งในต่างประเทศเนี่ยตัวเจ้า2บล็อกนั้นอ่ะมันเป็นบล็อกที่ซื้อแล้วได้เลย เขาเรียกว่าเป็นแพ็คพิเศษก็คือเปิดมาเนี่ยก็จะได้ดาร์กไลไปเลย
โอ้
ใช่ แต่ว่าของเราไม่มีของเราก็ต้องสุ่มเอาแบบนี้นะครับผมเราจะมาดูว่า10กล่องนี้จะได้อะไรนะฮะ
ไม่มีเราต้องสุ่มเอานะ ได้รักไรดักไรกี่ใบ <laughs> แล้ว
<laughs> หวังว่า
มันมีกี่แบบอะครับข้างในนี้มันจะมี
ข้างในนี้มีทั้งหมด12แบบ
12แบบโอ้ถ้างั้น 10กล่องก็ไม่มีทางครบ12แบบ
ใช่ ใช่แต่ว่าพี่นุกแกะไว้ให้แล้วว่า12แบบจะได้อะไรบ้างใช่
อะไรบ้าง
นี่คัตเตอร์น่าจะง่ายกว่าครับพี่โบ๊ท
ต้องคัตเตอร์กรรไกรน่าจะเป็นไปไม่ได้
ฮะ
อาจจะเกิดความเสียหายได้
เดี๋ยวเรารีวิวกล่องแรกให้ดูกันแล้วกันเนาะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม่
ใช มาละเอียดละเอียดกันหน่อย แม่
ฮึบ
ฮึบ
หนึ่งกล่องเปิดมานะครับผมดึงออกมาปุ๊บอันนี้หมดกล่องแล้วนะครับผมก็จะมีนี่เป็นคู่มือการเล่นแนะนำวิธีการเล่นแล้วก็
เหมือนเดิม เนียนเดิม
ใช่แล้วก็ คนที่เล่นแล้วนะครับผมก็จะรู้จักอยู่แล้วแหละอันนี้ก็คือวิธีการเล่นแล้วการ์ดแต่ละอย่างทำอะไรบ้างสถานะผิดปกติมีอะไรบ้างครับสำหรับคนที่เล่นแล้วก็ทิ้งไป
นี้ อยู่ hardcore ดิ
แล้ว ก็อันนี้เป็นตัวนับ damage เวลาเราโจมตีโปเกมอนกันเองเนี่ยเราตีทีเดียวไม่น็อกเอาท์อยู่แล้วนะครับเราก็ต้องวาง
อ่า
damage นับไว้ว่าโดนไปเท่าไหร่แล้วแล้วก็มีสถานะผิดปกติให้ด้วยซึ่ง2สถานะนี้จะมีผลมากๆตอนที่เช็คโปเกมอนนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางไว้เดี๋ยวลืมนะ
อ่า
หลังจากนั้นก็เป็นนี่ครับผมการ์ดอยู่ใน seal อย่างนี้ในนี้มีทั้งหมด60ใบนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดู
ชุดแรก อันนี้กรีดกล่องมาให้พี่นุกก่อนจะได้เปิดง่ายๆ
โอ้ยขอบคุณครับ ซึ่งบอกเลยว่าระวังนะฮะ starter แกะยากนะฮะ
สตาร์เตอร์แกะยากใช่ไหม
ใช่ใช่ระวังการ์ดเป็นรอยด้วยแหละเรื่องของเรื่อง
ใช่เลยสงสารน้อง
ระวังมือด้วยนะครับใช้ มีดใช้อะไรคมๆนี่ระวังนะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่นุกเห็นตรงนี้แล้วพี่นุกรู้แล้วว่าคือตัวอะไร
แต่เพื่อนๆไม่รู้ครับเราลุ้นเลย
ใช่แน่นอนครับเพราะว่า พี่นุกจะอธิบายตัวนี้เป็นรีวิวแล้วกันเนาะเพราะมันเกลือ <laughs> รู้อยู่แล้ว
รู้ใช่ไหมโอเค
โอ เคมาครับผมเริ่มต้นนะครับชุดแรกจะมีโปเกมอนเป็นโปเกมอนพื้นฐานไว้ให้เราเล่นนะครับซึ่งเวลาเราเปิดมาตรงนี้ปุ๊บเขาจะแบ่งเป็น2ครึ่งนะตรงนี้จนถึงโปเกมอน V ที่เราจะเจอคือชุดแรกนะครับผมจะแบ่งนี้เนี่ยโปเกมอน V
มี
แบ่งเป็น2ชุดชุดนี้เปิดมาจนถึงโปเกมอน V จะเป็นการ์ดที่ fix ไว้อยู่แล้วถ้าเกิดเราไปเจอกล่องอื่นที่มีโปเกมอนตัวนี้อยู่เราก็จะเจอการ์ดแบบเดียวกันเป๊ะๆเลยอย่างนี้เลย
แน่นอน
ใช่
ครึ่งหนึ่ง
ส่วนครึ่งหลังก็จะถูกล็อกไว้เหมือนกันก็คือถ้าเปิด
สไตล์อีกแล้ว
เจอตัวนี้จะเจอโปเกมอนชุดเดียวกันแต่ว่าที่สุ่มข้างหลังเพิ่มเติมก็คือ item การ์ดข้างหลังที่ใช้งานตรงนี้ก็จะคือเป็นแบบสุ่มนะครับผม
คำสั่งบอสก็หน้าตาใหม่
ครึ่งหลังเป็นแบบสุ่มนะครึ่งแรกแบบ fix
แอบเห็นนะเพื่อนแอบเห็น โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าชุดนี้มีอะไรบ้างนะครับผมเปิดที่โปเกมอน รูทล่านะครับเป็นมิวทู
อ่ะ อ่ะ
เก๋ๆนะครับผมแล้วก็เป็นโปเกมอนพื้นฐานไว้ให้เราเล่นกันนะครับ
อ่ะ อ่า
บางใบเราจะเจอในชุดของการ์ด booster ที่ผ่านมาด้วยบางใบมีเฉพาะในกล่องนี้อย่างเช่นมิวทูตัวนี้นั่นเอง นะครับ
มีเฉพาะกล่องนี้เลย
ใช่ครับไม่เคยเห็นนะไม่เคยเห็นใช่
หาที่อื่นไม่ได้แล้ว
การ์ดใช้งาน
โอ้ Quick Ball Hyper Ball
Quick Ball Hyper Ball ใช่
มีต้นหมอกด้วย
แล้วก็คริสตัลหมอกไว้สำหรับเล่นการ์ดโปเกมอนพลังจิตเลย
เอ้ยพลังงานดีไซน์ใหม่จริงด้วยเห็นไหม
แล้วก็นี่ พลังงานเป็นแบบใหม่เป็นดีไซน์ใหม่นะครับผมเราขึ้นอย่างที่บอกเราขึ้นภูมิภาคใหม่แล้วเป็นภูมิภาคฮิซุย
อ่า
การ์ดพลังงานก็เลยเป็นแบบใหม่
โอ
มีการ์ด art ใหม่ออกมา
้
นะครับผมและก็จะจบด้วยพลังงานจะจบด้วยพลังงานพิเศษ2ใบนะครับผมพลังงานตามธาตุ1แล้วก็พลังงาน
อ่า
Aurora Energy 1นะครับผมแล้วก็จะได้เป็นโปเกมอน
อ๋อ
V 1ตัว
เออ
แกรนบูนะครับผม
หมา บ้า
เท่ๆนะครับผ่านไปนะ
เท่ๆไป ผ่านไป <laughs> พี่นุ๊กเขาไม่ใจดีเลยอ่ะ
ได้แกนบูได้แกนบูแล้วขึ้นมานะ
ได้แกนบูได้แกนบูได้แกนบู
ข้างหลังนะครับจะเป็นสุ่มนะครับผมเพราะว่าเวลาเราเล่นโปเกมอนเนี่ยบางทีเจอโปเกมอนที่เราแพ้ธาตุเงี้ยมันจะสู้ยากเนาะเพราะฉะนั้นข้างหลังเนี่ยสุ่มธาตุบางทีมันก็ตรงกันบ้างไม่ตรงกันบ้างมันก็เลยแบบสุ่มๆมาเนาะ
อ่า อืม
อันนี้ก็คือธาตุที่แพ้ทางจะไม่ตรงกันนะครับผมแล้วก็มีพลังงานสำหรับโปเกมอนชุดหลังด้วย
อ่า
แล้วก็จบที่ตรงนี้ เวลาเล่นโปเกมอนเราจะมีการ์ด item การ์ดเทรนเนอร์เนาะมีค้อนสับเปลี่ยนนะครับผม Pokemon Catcher Level Ball ด้วยนะ
ไอ้บอล ด้วย
ถือว่าคุ้มอยู่ส่วน support ก็จะมีซาน่า2ใบเอาไว้จั่วนะ ความทะเยอทะยานของชิโรนะ จุนอันนี้เป็นการ์ดฮอปใบใหม่ เขามีเคยมีเฮามีฮอปอันนี้ตอนนี้เป็นจุนนะครับผมมีงานวิจัย2ใบนะครับผมโปเกมอนปลอมแล้วก็
อ๋อ จุน
Boss Order
นี่เป็นบอสเอ๊ะเหมือนเคยมีนะ
คำสั่งบอส
ไม่ครับ
คำสั่งบอสมีหลาย art มากแล้วตอน
ใช่
นี้ที่อยู่ในไทยมี3
นี่
art แล้ว
ก็ art เก่าหรือ art ใหม่
art ใหม่
art ใหม่เลย
เป็น art ใหม่ที่อยู่ใน Starburst แต่ว่าอันเนี้ยจะไม่ฟลอย
ใช่ใช่เพราะว่าคุณมันอยู่ใน Starburst แต่มันเป็นฟอยล์
ใช่ใช่มันอยู่ใน Starburst แต่มันไม่ฟอยล์นี่ก็คือ
สรุปว่า
1 starter จะมีเท่านี้
เป็นสตาร์เตอร์ ถ้าเปิดรูล่าเจอแกนบู
เปิดรูล่าเจอรูล่าเราได้แกนบูนะครับผม
โอเค ทิ้งครับ
ทิ้งไป
<laughs> อันนี้เก็บไว้
โยนไปหมด
โอเคมาของผมเจออูริมู
อูริมู
พี่นุกไม่ดีใจหน้าไม่ยิ้ม
ลองลุ้นกันลุ้นกัน
พี่นุกไม่ดีใจหน้าไม่ยิ้ม แปลว่ามันแบบว่า
<laughs> มา มันก็ดี
มันก็ดีเหรอ
ใช่แต่ว่าเจอเยอะเฉยๆมันก็ดีใครอยากรู้อนาคตนะครับฝากวิดีโอด้วยนะครับไม่รู้ลงก่อนลงหลังแหละแต่จะลงนะฮะ
เจอเยอะ
<laughs> ใส่เสื้อตัวนี้ด้วย
ใส่แค่ตัวนี้ด้วย
ใส่เสื้อนี้ด้วย
โอ้โหมีการโฆษณาก่อนเลยมาอันนี้เป็นท่าน้ำนะครับอุริมูพี่นุกแก่รอเลยนะกรีดล้อนี่นะ
เดี๋ยวพี่นุกแกะแล้วคว่ำไว้แล้วกัน
โอเค ฮึบ รีวิวหน่อยแล้วกันนิดหน่อย
เราไล่ไป
อุริมู3ใบเลยครับ
ก็คือจะมีโปเกมอนชุดแรกใช่ไหม
นี่คือที่ฟิก
แล้วถัดจากโปเกมอนชุดแรกไป
พัจ้า
ก็จะมา
พัจ้าเอ้ยมี PGO ด้วย
ใช่ ไว้ชาร์จพลังงานก็จะมี เทรนเนอร์3ใบ2ใบจะเป็น Quick Ball Hyper Ball
เมื่อกี้มันไม่ใช่ควิกบอลไหมกล่องเป็นควิกบอลควิกบอลมาแน่นอน
เป็น Quick Ball Hyper Ball เหมือนกัน อันนี้แอบนั่นว่า Quick Ball Hyper Ball ทุกกล่อง
อ๋อ
แล้วก็จะมีการ์ดเทรนเนอร์สำหรับท่านนั้นขึ้นมานะครับผม
พลังงานสวยงดงามมาอ๋อแล้วก็นี่
และ
Energy พิเศษกับ Energy ออโรร่าพี่ฟิกเหมือนกันโอเคและ
ใช่ และ
เฮ้ย
โปเกมอน V
มันมี2ใบปะ2 ใบ2ใบพี่ก็มี
ใช่ อ๋อ แต่ว่ามีร่าง
คิงเอ้ยผมชอบคิงเลอร์
คิงเลอร์มีเฉพาะใน starter เท่านั้น
แคปกับคิงเลอร์ผมชอบโปเกมอนปูนี่โอ้โห
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่ และเก่งด้วยนะเขามีท่า เทศกาลฟองที่จะชาร์จพลังงานน้ำได้สูงสุด5ใบ
โอ้โห
จากกองใช่แล้วทำให้เราตั้งเกมได้เลย
เฮ้ยน่ารักอ่ะเสียดายไปเสียดายไม่มีฟอยล์
ไม่ใช่การ starter ไม่มีฟอยล์น่าเสียดายมาก
เสียดายไม่ฟอยล์ ครึ่งหลังเมื่อกี้ได้สไตล์เหมือนกันแสดงว่าอันนี้เขาน่าจะสุ่มมา
เป็น เราลองดูหน่อยดิว่ามันเหมือนกันไหม
เหมือนกันไหมอ่ะครึ่งหลัง
ลองดูที่สไตล์โปเกมอนน่าจะเหมือนกัน
สไตล์ บาซากิริซานาน
มาตากิริอาซานัน ซาเลม
ซาเลมอีวังโค
ไทริสึ ทีนี้ก็เป็นประเด็นของ item ละ ไอเหมือนละ
ไม่เหมือนอ๋อ
item สุ่มเลยสุ่มเลย
ถ้าเปลี่ยนโปเกมอนอ๋อเลเวลบอล
เลเวลบอลคล้ายๆกันคล้ายๆกัน
เลเวลบอลซาน่า
ความทะเยอทะยานชิโรนะ
จุน
จุน
งานวิจัย
งานวิจัยข้างหลังไม่เหมือนกันข้างหลังเป็นความทะเยอทะยานของแมรี่
อ๋อ
กับมีคำสั่งบอส
แสดงว่าต่างกันนิดหน่อย
ต่างกันนิดหน่อยต่างกันนิดหน่อยแต่ว่าแสดงว่า item ก็สุ่ม เซต item สุ่ม
ครึ่งหลังสุ่มหมดเลยครึ่งแรกก็จะมีชุดของมันตกลงถ้าเปิดเจอหมูได้คิงเลอร์เกี้ยวชอบคิงเลอร์ นั่นแหละ สุดยอดไปเลยครับ
และอันนี้ครับผมลองดูเป็น
มา ฮึบ
ปึ้ง
อะ
คาโพเอล่าค่าต่อสู้
คาโบล่า
ลูคาริโอท่านเลยนะเอ้ย
มี spoil ครับมี spoil คู่มือไม่สำคัญ
จะบอกว่าจริงๆมันก็ได้แหละแต่ว่าถ้าใครอยากได้จริงๆนะครับผมมาที่กับบัตรการ์ดได้
ขอบมือก่อน
มาลองหัดเล่นแล้วก็มีอุปกรณ์พวกนี้แจกให้เลย สามารถมาหัดเล่นได้เลยนะครับผม
พี่นุ๊กมีอุปกรณ์แจกให้มีเยอะแยะเลย
มาลองเล่นการ์ดที่ร้านก่อนก็ได้ยังไม่ต้องซื้อก็ได้แล้วพี่นุ้มีการ์ดให้ยืมนะครับผมแล้วก็มาลองเรียนรู้ก่อนถ้าชอบค่อยซื้อก็ได้
ใช่ใช่ใช่ เด็กเยอะเด็กเยอะคนนี้เขาเด็กเยอะมาก
ใช่
เด็กนะไม่ใช่เด็ก
เด็ก card
คอดคอดคอด
มา คาโพเอล่าครับผม
ไป
แล้วก็เป็นนัทคราน่าจะเป็นร่างพัฒนาของนัทคราเป็นแมงปอพิปราวา
เอา หน้าตามันไม่ควรจะเป็นแมงปอเลย
แล้วก็ไฟก้อน <laughs> แล้วก็ขึ้นเป็นไฟก้อนนะ นาเคคิแลนอีวุย
เฮ้ยอุ้ย
นี่ครับผมควิกบอลไฮบอลแล้วก็อีเตอร์กระหารอีเตอร์กระหารมีเฉพาะใน
นี่ควิกวอนไฮเบอร์บอล อีโต้
starter ระเบิดพลังเท่านั้น
เท่านั้น
ใช่
นี่ถ้าอยากได้ต้อง
เป็นการ์ดที่เก่งมากเลยนะครับผม
ทำอะไรได้ครับ
หงายการ์ดหนึ่งใบจากสำหรับการ์ดฝ่ายเราครับผมถ้าการ์ดนั้นเป็นพลังงาน ต่อสู้นะครับติดที่โปเกมอนบน
น่ะ
bench ฝ่ายเราถ้าไม่ใช่ ให้นำการ์ดใบนั้นขึ้นมือ
โอ้ก็ได้เธอเหมือนได้จั่วเลย
ใช่ ใช่แล้วแต่ว่ามันมีเอฟเฟกต์อยู่แล้วครับมันมีเอฟเฟกต์ของการ์ดหลายๆใบที่สามารถที่จะวางการ์ดไปบน top deck ได้
เราสามารถ
ก็สามารถที่จะแบบอุ้ยเป็นพลังงาน
เตรี ยม อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ยไม่รู้เลย
อุ้ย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 
ประมาณนั้นประมาณนั้น
แสดงว่าถ้าเกิดเราเปิดมาเจอหน้าต่อสู้แปลว่าเราจะได้ใบนี้แน่นอน
ก็ ใช่เพราะว่าเขาคือ
ลูคาริโอเอานี่ไงวีสตาร์
ลูคาริโอ V และ V Star
ที่พี่นุก spoil ไว้เมื่อกี้
ใช่เก่งเก่งเก่งเลยตีได้เร็วเลยแหละเร็วมากๆครับผม
เก่งอยู่
ลูคาริโอครับผมข้างหลังเป็นสไตล์อีกแล้ว
เดี๋ยวนะเรียง อ้าย
รักกันจัง
รักกันจัง
เฮ้ย
เอ้ยอันนี้เหมือนมันกองพี่นุกเลยเมื่อกี้คล้ายๆกัน
เป๊ะ
เป๊ะเลยเหมือนเป๊ะเลย
<laughs> ข้างหลังเหมือนกันเป๊ะเลย
แสดงว่าข้างหลังสไตล์มี2 แบบแล้วตอนนี้
ไม่ก็คือตัว item น่าจะสุ่มแหละน่าจะมีสล็อตสุ่มของตัวเอง
เฮ้ยบูเบอร์
เฮ้ยบูเบอร์บูเบอร์
นี่ครับ เวลาผมเล่นโปเกมอนภาคแรกนะที่เป็น Red Blue Green ผมจะจับบูเบอร์กับคิงเลอร์กับแครปตลอดเลยเพราะเป็นตัวโปรด
มันต้องมี เอเลบูธาตุสายฟ้า จะเป็นสองตัวที่แบบ
โอเคไหนบูเบอร์ได้อะไร โทโคทอยส์ สิงโตสิงโต พี่นุกไม่เย่แปลว่า
เอ้ย
เฮ้ยแคมป์ไฟในตำนานครับเพื่อน
ผมแค่รู้อนาคตเฉย
แคมป์ไฟในตำนานครับเพื่อน
ๆ
เอ้ยธาตุไฟก็สวยนะเนี่ยจี
หนุ่มน้อย 100 โลไปพี่นุกเอง
ฮึบฮึบฮึบ ฮีเนจี้
พลังงานไฟ
มาครับเพื่อน
ธาตุไฟแน่ๆใช่
ธาตุไฟแน่ๆ ไฟ เอ๊
เขาคือ
คือ damage จำนวนโปเกมอนฮึบเอ็นเต้ท่านเทพเทพหมาเอ็นเต้
ใช่ก็คือเอนเต้นะครับผม
ฝีเท้าเร็วเอ้าอันนี้ก็มีฝีเท้าเร็วเหมือนกับซุยคุนอ๋อ
ใช่ ใช่ ซุยคุน
โอเคเฮ้ยผมได้ข้างหลังชุดใหม่แล้วพี่นุ๊ก
เฮ้ยสตาร์มี่
เรา ไม่ได้สไตล์กันแล้ว ฮิโตเดมันนะครับ อ้าวแสดงฮิโตเดมันอ้าวน้ำแปลงเป็นจิตอย่างนี้ก็ได้ถูกไหมพี่นุ๊กมันเปลี่ยนธาตุไปก็ได้อยู่แล้ว
มันต้องบอกว่าตัวสตาร์มี่อ่ะมันเป็น ฮิโตเดมะสตาร์มี่เป็นโปเกมอนน้ำแล้วก็พลังจิต
อ๋อ
มันก็เลยแปลงได้สองธาตุเพราะว่าโปเกมอนอย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็นโปเกมอนน้ำแข็งในการ์ดโปเกมอนจะเป็นโปเกมอนน้ำโปเกมอน
ใช่ใช่
fairy ก็จะเป็นโปเกมอนพลังจิตไปด้วยอะไรเงี้ยมันธาตุมันมีจำกัดในการ์ดเกมมันก็เลยถูกจำกัดมาเท่านี้ใช่
เยอะมากเพราะเขาวุ่นวายนะเพื่อน
ใช่ใช่ เดี๋ยวพลังงานมันจะวุ่นวายไปหมด
ซุปเปอร์บอลทอยแคชเชอร์ซาน่าความทะเยอทะยานเอ๊ะอันนี้เป็นเซตพี่นุก
แอ
แสดงว่าตอนนี้เราเจอ2เซตเราเจอการ์ดข้างหลังที่เป็น
พี่นุกว่ามันน่าจะมี fix ตรงที่นี่
ไอเทม
fix แบบ ค้อน Crash Hammer fix Pokemon Catcher
เออเออเออ เออ เออเออ
พวกจุนพวกอะไรเงี้ยน่าจะ fix แล้วก็จะมีสล็อตที่แบบเปลี่ยนใบสองใบใช่ถ้าทอยเมื่อกี้คอนมันไม่ได้
เปลี่ยนนิดหน่อย
fix นะเพราะว่าเปิดได้น้ำผึ้งมาก่อนใบหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่เออเออใช่มีวันก็ตอนนี้มันจะมีกองค้อนกับกองน้ำผึ้งตอนนี้มีสองแบบ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
มีกองค้อนกับกองน้ำผึ้ง
และอันนี้คือ
คือ เฮ้ย
เฮ้ยธาตุมืด
เฮ้ย
เฮ้ย
พี่นุกยิ้มนี่ธาตุมืดคือดาร์กไลท์ที่เราตามหาอยู่ใช่ไหมพี่นุก
เฮ้ย เฮ้ยไม่รู้ไม่รู้เปิดก่อน
เฮ้ย ในนี้มันมี
ไหลไปครับไหลไป
เฮ้ยในนี้มีซัมบาเซต้าด้วย
นี่มีความธนูของแมรี่สองใบเลยนะ แปลว่าอะไรแปลว่าเขาปลอบใจแล้ว <laughs> เพราะว่าใบนี้ครับผม
เฮ้ย เมลูเป
ยังมีคาทาสือเป็นมารุเปโกว
โก
ี ก็คือตัวเจ้ามารุเปโกวีก็สามารถเล่นได้สามารถเล่นได้ เล่นได้เล่นได้
เล่นได้ฮะกัดฟันพูด
<laughs> เล่นได้ถ้าเกิดใครชอบอย่างเงี้ยมันเล่นได้ทุกตัวแหละนะครับผมสนุก
เฮ้ยข้างหลังเป็นโลคอน
ข้างหลังเป็นธาตุไฟ
เปลี่ยนแบบเปลี่ยนแบบ
ข้างหลังเป็นธาตุไฟบ้างแล้วมีคิวคอนการ์ดี้วินดี้
วินดี้
แล้วก็ ES ซันไว้ตัวการ์ดนะครับผม
น้ำผึ้งอันนี้เป็นเซตน้ำผึ้ง
มีควิกโปเอ้ยเลเวลบอลความทะเยอทะยานชิโรนะแล้วตอนท้ายก็มีนี่ให้อีกใบหนึ่งก็คือติดพลังงานกันรัวๆใครได้เด็กนี้ไปก็ติดพลังงานเล่นง่าย
เอ๊ะ ตอนนี้เรายังเจอเพราะว่าอันนี้น้ำผึ้งเหมือนกับน้ำผึ้งผมว่าข้างหลังที่เป็นเซต
มันก็จะอาจจะสุ่มค้อนกับน้ำผึ้งมั้งไม่รู้อันนี้เราเปิดแค่ 10กล่องเราอาจจะไม่รู้
น่าจะมีสองแบบ น่าจะมีสองแบบใช่ใช่มา ไปฮึบ
เฮ้ยธาตุมืดธาตุมืด
เฮ้ย ธาตุมืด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 
ลุ้นกันลุ้นกันลุ้นกันธาตุมืด
ฮาริเซนนะครับแล้วก็ต้องมีฮาริมันด้วยไงนะครับ
ใช่เพราะพี่ไม่มีร่างแปลงเลยเล่นไม่ได้
นิวล่า นิวล่ากับมานิวล่านะครับจิกุซากุมะควิกบอล
อันนี้
ไฮเปอร์บอลอันนี้นะอ๋อดาร์กแพด
Dark Patch Dark Patch ความสามารถครับผมนำพลังงานพื้นฐานมืดจากกองทิ้งมาติดที่โปเกมอนมืดบน bench
บนเบนช์
จะคล้ายใช่จะเหมือนโปเกมอนจะเหมือน
ตัวหน้าไม่ได้
Metal Saucer ของธาตุเหล็ก
นึกออก พอจำได้คร่าวๆนี่พลังงานมืดนะครับ เฮ้ยเพื่อนๆแต่มันมีใบเดียวอ่ะเพื่อน แปลว่ามันไม่ใช่เพื่อนเพราะว่าไอ้ดาร์กไลมันเป็น V-Star เพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยมันมีมืดให้ลุ้นสองกองเนี่ยเอาอะไรจี้นะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย
วีอะไรอะ
เฮ้ย
เฮ้ยดาร์กไรอะ
ดักไรอะ ที่คุณเห็นว่ามันเป็นใบเดียวเพราะว่าอีกใบหนึ่งขอบมันเป็นสีขาวยังไงล่ะ
ดาร์กไรอะ โอ้ยเออว่ะครับเพื่อนลืมไปว่า V-Star ของมันเป็นสีขาวเพื่อน
เฮ้ยดักไรดักไร
เฮ้ยได้หนึ่งเซตแล้วครับเพื่อนๆ
รอดแล้วรอดแล้วรอดแล้วเย่เย่รอดแล้ว
จำไว้นะเพื่อนจำไว้นะเพื่อน ฮาริเซนฮาริเซนจำไว้นะเพื่อนจำไว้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 
รอดแล้ว โอเคไป ฮิโตเดมันกลับมาเจอกันอีกครั้ง
ข้างหลังเป็นเซตน้ำฮิโตเดมัน ซามี่
ครับ
แล้วก็เฮ้ย
สวิช
อ๋อนี่โปเกมอนแคชเชอร์
นี่ กลายเป็นได้สับเปลี่ยน2ใบ
อันนี้ไม่เคยออกปะ
กองเชียร์ของเยลน่าจะไม่เคยออกนะน่าจะออกมาอันนี้อันแรก
ใช่ใช่ นี่เมลี่
เป็นแมรี่ 2ใบ
อ๋ออันนี้เป็นอีกแบบหนึ่งอ๋อ
ใช่ ข้างไหนมันสล็อตสุ่มมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าได้การเล่นแน่นอนแน่
เก่งยังไงพี่นุ๊กไหนบรรยายหน่อย
ดาร์กไลท์ครับผมมีถ้าขึ้นชั่วร้าย
อ่ะ
ขึ้นชั่วร้ายเนี่ยมันจะเป็นมีพื้น damage 30บวกกับพลังงานมืดที่อยู่บนสนามไฟเราใบละ30 damage
ไอความสามารถนี่คุ้นๆเหมือนตัวอะไรสักอย่าง
ก่อนหน้านี้ที่ถ้าเกิดเราใครได้ดูคลิปของการเปิดพระสุธามหายศมาก่อนอ่ะมันจะมีสตาร์มี่ที่ตีตามโปเกมอนพลังงานบนสนามฝั่งตรงข้ามใช่ไหมแต่อันนี้คือสนามฝั่งเราเราจะควบคุมได้ง่ายกว่า
อ๋อ
ครับผมติดพลังงานสมมุติว่าเรา let's say ว่าเราติดพลังงานสัก10ใบเราสามารถโจมตีได้สูงสุด330 damage น็อกโปเกมอน VMAX ได้เลย ใช่ซึ่งโปเกมอนธาตุมืดมีความสามารถในการดึงโปเกมอนดึงพลังงานมืดมาติด ได้ค่อนข้างเยอะใช่กาล่าไฟเยอร์สามารถดึงพลังงานมืดจากกองทิ้งมาติด กาล่าในกาล่าไฟเยอร์ V ใช่ไหมกาล่าไฟเยอร์ธรรมดาเนี่ยลงมาจากบนมือเนี่ยสามารถที่จะติดพลังงานให้ตัวเองได้ถึง2ใบ รวมไปถึงมาตาโดกัสที่มีท่ามีความสามารถ เป็น factory something มันจะสามารถ ทำให้พลังงานมืดที่ติดอยู่บนโปเกมอนที่มีชื่อมาตาโดกัสอะเพิ่มจากถ้ามีโปเกมอนมีพลังงานมืดอยู่ใช่ปะจาก1ลูกมันจะนับเป็น2ลูก
อ๋อ
แปลว่ามันสามารถ boost damage ได้เยอะมาก Dark Patch
มีอะไรสงสัย deck มิวจะจบแล้วล่ะครับ
<laughs> อันนี้ก็เลยเป็น deck ที่เขาเรียกได้ว่าเป็น deck ที่เก่งมากๆเลยทีเดียวครับแล้วก็วิธีการเล่นค่อนข้างหลากหลายเลยรวมถึงเป็น V-Star มีท่า Star Abyss ความสามารถ Star Abyss สามารถดึง item จากกองทิ้งขึ้นมาบนมือได้2ใบแปลว่าอะไรสมมติว่าเรามีพลังงานอยู่ใช่ไหมพลังงานอยู่ในกองทิ้งเราใช้Dark
โอ้
Patch 2ครั้ง เรียกใหม่ใช้อีก 2ครั้ง
เรื่องใหม่
boost damage เอาไปแปะทีเดียวขึ้น300ตีได้เลย
โอ้ โอเค deck มิวจบแล้วล่ะครับ
โหดมากโหดมาก
เราย้ายไปเล่น deck อื่นกัน
มิวยังเร็วอยู่นะถือว่าอันนี้ก็คือ
แต่นี้ดูไม่เร็วมาก
ต้องบอกว่าทุก deck อะครับมันถ้าเกิดจัดการดีๆอะเราสามารถชนะได้ทุก deck ต้องบอกอย่างนั้น
มันอยู่ที่จังหวะด้วยมันอยู่ที่จังหวะด้วย
ใช่มันอยู่ที่จังหวะการเล่นด้วย
จังหวะการเล่น
ตรงนี้เดี๋ยวพี่นุ
จั่วมาไม่เจอก็ทำอะไรไม่ได้
กขอก่อน
ไปแล้วสายฟ้าแล้ว
วอเทอร์ลอสสายฟ้าบล็อกนี้มีปิกาจูด้วยนะ
ปิกาจู
ใช่
แน่นอนพี่นุ๊กเกิดมาอย่างนี้ต้องเป็นปิกาจูแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าจะเป็นดาร์กไลท์ไม่ใช่
ไม่ใช่
ดีใจเอ้ยต้องสับขาหลอกกันบ้าง
ไม่ เฮ้ยผมเห็นแวบๆอะ
นก
ฮะ
เดี๋ยว
เออได้
เห็น
เฮ้ยมีเชือก
มีเชือกหลบหนีเชือกหลบหนีแสดงว่าอะไรเป็นโปเกมอนที่จะต้องสลับขึ้นลงเพื่อที่จะชาร์จพลังงานใช่ไหมล่ะซึ่งโปเกมอนสายฟ้าตัวนั้นก็คือ
เอ๊ะ เออ ปิกาจู
ปิกาจ
เฮ้ยตาแป๋วมาเลยเวอร์ชันนี้อ่ะ
ู อย่างน่ารักครับผมมาพร้อมกับท่า
เออ
Lightning Bomb 100 นะครับแต่ถ้าต้องการสามารถทิ้งพลังงานสายฟ้าทั้งหมดที่อยู่บนตัวปิกาจูแล้วโจมตีเพิ่มอีก120เป็น220ได้
แปลว่าถ้ามีอยู่ลูกเดียวอ๋อไม่ได้ดิเพราะว่ามันต้อง
ไม่หมายถึงว่าใช่ต้องใช้สายฟ้า 2อันใช่
ติดสายฟ้าสองอ๋อ
ทีนี้เนี่ยเรามีโปเกมอนสายฟ้าที่ชื่อโมโคโค
อ่ะ
มีความสามารถไดนาโม
ไหน
Electric Dynamo เอาพลังงานสายฟ้ามาติดได้ก็เลยให้เชือกหลบหนีมาเพื่อจะสลับขึ้นลง
หมุนไปหมุนไป
ชาร์ จได้ใช่ข้างหลังเป็นธาตุมืดอันนี้น่าสนใจต้องบอกพี่โบนี้
เฮ้ย อันนี้น่าสนใจเหรอมา
เป็น insight ของคนเล่นนะครับผม
มา
ธาตุมืดนะครับมาพร้อมไกรหน้านะครับที่น่าสนใจคือนี่ครับ โจโรเนโก
ทำไม
ครับผมแปลงร่างเป็นเรพาวดัสซึ่งเรพาวดัสมีความสามารถแลกเปลี่ยนครับผมใน turn ฝ่ายเราเนี่ยใช้ได้1ครั้งทิ้งการ์ดบนมืออะไรก็ได้1ใบและจั่วการ์ดได้เพิ่ม2ใบ
อ๋อ
ถ้าคนเล่นเราจะรู้จักทีรักจิโน่
อ่ะ
ทีรักจิโน่เนี่ยมีความสามารถยักย้ายถ่ายเท
เคยได้ยินชื่อ อ่ะ
มันก็คือจะทิ้งการ์ดบนมือ1ใบเพื่อจั่วการ์ด2ใบความสามารถเดียวกันเลยใช่ใบนี้ออกมาครับผมแล้วเป็นธาตุมืดเล่นกับมูเกนไดนาได้เพราะว่ามูเกนไดนามีความสามารถ
เหมือนกัน เนี่ย
มูเกนโซนนะครับผมการ์ดบน
อ่ะ
bench ทุกใบของมูเกนไดนาจะต้องเป็นธาตุมืด
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้ก็เสริมพลังให้มูเกนไดนาเก่งขึ้นมาได้เลยครับผม
เด็กมืดกำลังจะมา
และ มีเฉพาะครึ่งหลังของการสุ่ม starter เท่านั้น
เจอเท่านั้นด้วยโอ้โห
หายากจัดๆพูดเลย
อ่า
ครับผมอันนี้ก็ในนี้เป็นแบบสุ่มนะครับผมก็ลองดูกันนะเดี๋ยวใช่เป็นเซตมืด
อ่ะ อันนี้เป็นเซต ข้างหน้าอาสเปลี่ยนก็แสดงว่าจะมีแมรี่แน่เลย
สับเปลี่ยนเป็นสับเปลี่ยน
นะนั่นไงมีคนนู้นมีตัวนี้ไงแก๊งเยล
มีกองเชียร์แก๊งเยลแล้วข้างหลังเป็นแมรี่2 ใบแล้วก็แมรี่
มีแมรี่
ประมาณนี้ประมาณนี้
อันนี้เราเจอเซต
ใช่
สุ่มข้างหลัง3เซตละ
ใช่
ปิกาจู
ปิกาจู
มา ฮึบพี่นุกกีต่อไปธาตุพืช ยังไม่มีนี่เรายังไม่มีหน้าพืชเลย
ใช่ยังไม่มียังไม่มี
ผมว่าแล้วเพื่อนๆ10 กล่องนี้มันต้องให้มาไม่ซ้ำกันแน่นอนเพราะมีตั้ง12แบบถ้าให้ซ้ำมาแม่งโกรธ
อย่ามั่นใจ พี่โบ๊ทอย่ามั่นใจไป
อย่ามาใจ
ไอ้คราวที่แล้วที่ผมเปิดเนี่ยกว่าจะครบ12แบบเนี่ยรอไป3แถว
โอ้โห ก็ไม่เกี่ยวไงแต่ในแถวมันไม่ซ้ำยังไง
อย่าลืมไปดูกันได้นะ
ได้เดี๋ยวไม่รู้พี่นุ๊กจะลงเมื่อไหร่ดิ
คือมันจะ คือถ้าจะตัดพันปีก็ไม่ไหวนะขอโทษด้วย ตัดพันปี
มา มิโนมุจินะครับ
ครับผม
มิโนมาดาม นะเห็นเขาบอกว่ามิโนมาดามมันจะมีแบบ2อันป่ะมันจะมีมิโนมาดามตัวผู้ตัวเมียแล้ว
อ้าว ใช่มิโนมาดามมีทั้งหมดจริงๆแล้วมีทั้งหมดไม่รู้ <laughs> อันนั้นไม่รู้แต่ในการ์ดโปเกมอนเนี่ยมิโนมาดามเนี่ยจะมีทั้งหมด3ธาตุ
อ๋อ
ธาตุพืช ธาตุต่อสู้แล้วก็ธาตุเหล็ก ธาตุเหล็กเนี่ยเวลากินเข้าไปเนี่ยเลือดก็จะแข็งแรงไม่เลือดออกตามรายฟัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็จะแบบไม่เป็นโลหิตจางด้วย
ใช่ แก้
อะไรวะเนี่ย
แก้คือแบบไม่ดีแล้วแก้เลย
อย่าเอาอย่าสนับสนุนใช่ไหม
ไม่ ใช่ใช่อย่าส่งไปโอเคเอาใหม่ ตัวนี้มันจะมี3 ธาตุความเก่งของมันก็คือมันสามารถที่จะเลือกแปลงร่างเป็นธาตุไหนก็ได้เพื่อที่จะโจมตีไปที่จุดอ่อนของฝั่งตรงข้าม
อ่า อ่า
โปเกมอน โปเกมอน Fairy และโปเกมอน น้ำแข็งจะแพ้ธาตุเหล็ก
อืม อ่า
โปเกมอนมืดส่วนใหญ่แล้วก็โปเกมอนมืดส่วนใหญ่แล้วก็โปเกมอนสายฟ้าจะแพ้ธาตุต่อสู้
อ่า
แล้วก็โปเกมอนมืดแบบใหม่จะแพ้ธาตุพืชอย่างตัวดาร์กไลท์เนี่ยก็แพ้ธาตุพืช
คือเขามี อ่า เออนี่แพ้พืชใช่
เพราะฉะนั้นเราเลือกเปลี่ยนร่างได้
ไอ
ความเก่งของมิโนมาดาม
้ แต่มันก็จะกินที่อยู่นะเวลาใส่มันก็ต้องใส่หลายตัวใส่
เวลาใส่ครับผมทุกตัวชื่อมิโนมาดามหมดเพราะฉะนั้นเราจะใส่ได้แค่ร่างละใบหรือ2ใบเท่านั้น
อ๋อเออใช่ใช่การโปเกมอนน้ำตามชื่อเออ
แต่ว่ามันมีการ์ดตัวอื่นนะที่สามารถที่จะเล่นกับมิโนมาดามได้ เช่นโซรัวที่สามารถที่แปลงร่างเป็นโปเกมอนร่างหนึ่งตัวไหนก็ได้
อ่า อ่าโอเคมันก็มีเทคนิคของมันอยู่
อันนั้นก็จะ ใช่มันมีเทคนิคของมันอยู่มันเก่งมันเก่ง
ไอเกียร์กับกีเกียร์นี่ก็เจอสองกล่องแล้วกีกีเกียร์อ๋อเกียร์กีเกียร์กีกีเกียร์
ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ครับ
มีกีกีกีเกียร์ด้วยไหม
เอาใหม่เอาใหม่ครับไล่จากร่างพื้นฐานใหม่ครับพี่โบ๊ท
เกียร์ กีเกียร์กีกีเกียร์
3รอบครับ
เกียร์กีเกียร์กีกีเกียร์กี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 เกียร์มีกีกีกีเกียร์ด้วยไหมไม่มีใช่ไหม
ไม่ทรมานร่างกายจัง
พิกบอลไฮเบอร์วันครับเมทัลซอเซอร์
ไม่เท่าโซเซอร์
มันต้องมาอยู่แล้วนะครับอ้าวหน้าเป็นพืชนะครับแต่ที่เหลือเป็นเหล็กหมดแล้วคือใบเดียวเลยครับพืช
มิโนมาดามพืชไง
<laughs> ผมว่าน่าจะเป็นซามาเซนต้าแล้วครับผมดูจากหลังกล่อง starter ที่อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย
อ่ะ
spoil ไปไหม มันจะ spoil ไปไหมซามาเซียนต้าใจด้วยครับเพื่อนๆ เฮ้ยอันใหม่
ซามาเซนต้าใช่เป็น art ใหม่ความสามารถใหม่ท่าโจมตีใหม่
อ่า
ความสามารถของซามาเซนต้าทิ้งการ์ดหมดมือและจั่ว5ใบแต่ข้อเสียคือใช้แล้วจบ
อ่า
turn ในกรณีที่เราทำอะไรไม่ได้แล้วเราสามารถจะทิ้งการ์ดทั้งหมดมือแล้วก็
อ่า
สามารถจั่วขึ้นมา5ใบเพื่อเล่นต่อได้
คือตานี้กูไม่ได้ตีแน่ๆแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วแต่ว่าตัวซามาเซนต้า V เนี้ยข้อดีของมันคือมันใช้พลังงานเหล็กแค่อันเดียว
อืม
และใช้สาย2อันแปลว่าเราสามารถติด
อ่า
Double Turbo Energy เพื่อที่จะให้มันโจมตีได้
อ่า
ทีนี้เนี่ยการ์ดโปเกมอนที่แพ้เหล็กมีจำนวนมาก deck ที่เป็น deck meta ขึ้นไปแชมป์ยุโรปเนี่ยเพื่อไปชิง top 8 กันเนี่ยเป็น deck ที่มีการ์ดที่ counter meta
อ๋อ
จำนวนมากอยู่ใน deck ซามาเซนต้าเป็นหนึ่งในนั้น
อ๋อก็คือเป็น deck counter meta
ใช่
คือจัด deck counter meta ขึ้นไปแล้วถึงแชมป์ถึงชิงแชมป์เลยถึงได้ top แปดเลย
ใช่ถึง top 8เนี่ยติดไป 6คนน่ะ
โอ้โห
top 8ติดไป6คนน่ะ
ก็คือเคาน์เตอร์กันรัวๆ
ใช่ก็คือแบบเลือกธาตุเฉพาะธาตุที่เราชนะออกมาเล่น
อ่า
เป็นวิธีการเล่นแต่มันก็เล่นยากนะต้องบอกว่ามันมีข้อดีข้อเสียของมัน
อ่าใช่ใช่ถ้าเกิดเพราะว่าพวกนั้นเราต้องรู้จักการ์ดด้วยถ้าการที่เราจะไปเล่นเคาน์เตอร์อะไรต้องมีประสบการณ์ระดับหนึ่งเราต้องรู้ว่า
ใช่ ใช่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 
deck ไหนเล่นยังไงด้วยถูกไหมเราถึงจะเคาน์เตอร์ถูก
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
พวกนั้นก็ใช้ประสบการณ์สูงอ่ะ Stride กลับมา Stride แล้วครับเพื่อนๆเรากลับมาที่ Stride แล้ว
4 ชุดได้ไหม
ใช่ เรากลับมาที่ Stride แล้วครับเพื่อนข้ามไปแล้วครับเพื่อนเฮ้ยน้ำดื่มสะอาดจะไม่ใช่ออก
ใช่
เฮ้ยนี่สุ่มแบบที่สี่แน่นอน ซาน่าจุนวิจัย
แต่การที่สุ่มมันก็จะวนๆ
เอ๊ะ
คุณอาจจะเผลอสลับมาข้างหลังหรือเปล่า ดู
ไม่รู้เหมือนกันครับ
มิโนมุจิ อ่ะ
อ่า
ผมว่าลืมสลับมาข้างหลังเพราะว่าเขาไม่น่าให้พื้นฐานมาใบเดียวอ่ะ
ใช่ไหมอ่ะโอเค
ใช่
ถ้าเกิดเจอมิโนมุจิเราจะได้ซามาเซต้า
และต่อไปเป็น
ฮึบ
โอเคครับคิงแคปไป
ไปละ ผมเพิ่งบอกว่าไม่ซ้ำนะครับเพื่อนๆมันซ้ำจนได้ครับ
ก็บอกแล้ว คนก็เปิดมาก่อน คนก็เปิดมาก่อน
นอกจากซ้ำสองมาโหดแล้ว มันซ้ำมาสามเลยครับเพื่อน
ต้องบอกว่า ไม่ต้องร้องไห้อะพี่โบ๊ทต้องบอกว่าตัว Starter Deck เนี่ยมันไม่มี
ๆเดี๋ยวดิ
rate มันแบบเป็น full random เลยจะเปิดกล่องไหน
มันไม่มี เลท เดี๋ยวดิพี่นุ๊กเรายังไม่ดูครึ่งหลังกันเลย
ซื้อสุ่มๆอะไรอย่างงี้ก็ได้
กาลาเนียสครึ่งหลังแบบใหม่
อ่า
เพื่อนๆยังไม่เห็นเฮ้ย
อ่า อ่า
ลูทาบู เคฟี่
อ่าเคฟี่ไว้จั่วได้
อ๋อนี่ไงนี่อันนี้เซตน้ำผึ้ง
มีบอสด้วยมีแมรี่2ใบเฮ้ยเล่นได้เลย
เดี๋ยวเราครึ่งหลังกองเนี้ยครึ่งหลังกองนี้เป็นอะไรดูดิ
นี่ ขอโทษครับขอโทษ ผิดหวังไปแล้วไง
ผิดหวังพี่นุ๊กผิดหวังเจอคิงเลอร์ไปถาม
อะไร
ไม่น่าดูเสียเวลา airtime มากครับเพื่อน เสียเวลา airtime มากจริงเลย
ได้คำสั่งบอสไปหนึ่ง
โอเค
ถือว่าโอเคแล้วได้การใช้งานมาก็คุ้มอยู่ครับ
ซ้อนกันเลยดูดิ
นี่หนาไปเล
หนาไปเล
ยหนาไปเลย
ย
ครับผมกันแล้ว
โอเค อ่ะ
เราก็นี่ครับผมเราก็ได้มาทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 แบบ
7 8 เอ้ยเปิด10กล่องทำไมได้8แบบ
ได้ขาดไป4พอแล้ว
โอเคพอแล้ว
พอแล้วพี่นุ๊กเปิด
พี่นุ๊กได้ดาร์กไลท์คือดีมากแล้ว
ช้ำแล้ว
<laughs> ดีใจแล้วใช่ไหม
ใช่ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วใช่ไหม
การเปิด starter นะครับไม่มี rate เนาะจะเปิดกล่องไหนก็ได้หยิบขึ้นมาแล้วแต่ดวงเลย1ใน12มันออกมาได้หมด
อ๋อคือเลทนี่เป็นความเชื่อของเราเท่านั้น
นะครับ ใช่ rate คือความแบบใจว่าเฮ้ยซื้อหลอดนึงมันจะต้องเจอบ้างเลยนะแต่ถ้าคุณซื้อ10กล่องสุ่มคุณก็จะเจอเหมือนกันครับ
ใจ กันนะ เจออะไร
น่า เจออะไรก็ได้มันสุ่มอ่ะมันไม่รู้
ถูก
ถ้ารู้ก็บอกแล้ว
เราสรุปกันหน่อยเพื่อนถ้าเกิดเราเปิดสรุปว่าถ้าเราเปิดเจอบูมเบอร์
อ่ะโอเค บูมเบอร์จะได้เอนเต้วี
เอนเต้ไป วีถ้าเราเปิดเจออีอะไรวะอูริมู
อีดิปู อูริมูก็จะได้
ได้คิงเลอร์
คิงเลอร์ V V Max
โอเค อันนี้ถ้าเราเจอรูทล่าเราจะได้แกนบู
ได้แกรนบู V
ไปเลยลูคาริโอวะได้กิ้ง อะไรอะแค่แบบนี้เหรอ
คาโพเอล่าใช่ครับคาโพ
คาโพเอล่าเจอลูคาริโอ
เจอ ลูคาริโอ V V Star บวกกับอีเตอร์กล้าหาญด้วย
มาเจอกล้าหาญมา ที่เราแบบว่าที่พี่นุ๊กบอกว่าเป็นใบ
ใช่ไหม ใช่เป็นการใช้
เป็นการใช้เลยนี่โฆษณาไป
ฝั่งนี้ครับผมเปิดเจอยามิคาราชิจะได้มารุเปโกะ
ขายของไป
V
ไป
ครับผม เปิดเจอ อาริเซนก็จะได้ดาร์กไล
อาริเซน
V V Star บวกกับ
บวกกับ
ดาร์กแพท
นี่
ซึ่งมีเฉพาะใน starter ระเบิดพลังเท่านั้น
รับแผ่นนี้ก็มีเฉพาะในสตาร์เตอร์ระเบิดพลังเท่านั้นเหมือนเมื่อกี้มีอีกใบหนึ่งป่ะที่พี่นุ๊กบอกว่ามีในสตาร์เตอร์ระเบิดพลัง
ใช่ใช่ใช่
มีอีกตัวหนึ่งป่ะ ตัวอะไรมีอีกใบหนึ่ง
อยู่ข้างหลังของกองไหนไม่รู้อะ
อ๋อไอพวกนั้นมันเป็นกองสุ่มใบสุ่มใช่ไหมใบสุ่มมาโอเคอ่ะนี่ฮึบตอนได้ฮึบ
ใช่ใช่มันไปสุ่มข้างหลัง ครับผมต่อมาครับผมพิกาชูนะครับผมจะอยู่ในกองที่ขึ้นต้นด้วยโวโทลอส
อ๋
นี้
ในบูทรอสที่มันมี2ตัวที่เป็นธาตุธรรมดา
โวทอรอสจะเหมือนจะมีอยู่3ธาตุนะมันจะมีธาตุ
ธาตุ
normal
มีธาตุที่เคยเล่นอยู่
ครับผมเซอร์โทนาโดลอสแล้วก็จะมีแลนโดลอสที่เป็นธาตุดิน
อ๋อ
ธาตุต่อสู้ธาตุต่อสู้
ธาตุอ๋อมันคนละชื่อกันใช่ไหมอ๋อคนละชื่อเคยเล่นในการ์ดโปเกมอนแล้วมันเหมือนมันเป็นคู่กันแล้วมันจะ
ใช่ใช่ใช่
buff กันเองได้ประมาณนั้น
ใช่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 อ่ะแล้วก็สุดท้ายครับผมเปิดเจอมิโนโมจิจะได้ซัมมาเซนต้าวี
โมจิทามาเซนต้า สำหรับวันนี้ถือว่าเราโชคดีใช่ไหมที่เราเจอดาร์กไลท์
ใช่สำหรับวันนี้เราได้ดาร์กไลท์เราได้ VMAX ถึง3ตัว
คือโชคดี
ได้เอนเต้
เอนเต้ด้วยอ๋อเอนเต้
ได้ลูคาริโอ
โอ้โห
ถือว่าโอเคครึ่งครึ่งดีของดีครึ่งครึ่ง
อ๋อ ดี ของดีขึ้น
รวมถึงเจอเจ้า เลพาวดัสที่สุ่มมาจากเซต สปอร์ตด้านหลังด้วย
เทสสุ่มเทสสุ่มด้านหลังด้วยครึ่งหลังเทสสุ่มครึ่งหลังด้วย
ใช่ใช่ใช่ตอนนั้นก็เก่ง ใช่ครับผมสำหรับวันนี้ถือว่ารอด
โอเค ยอด
ครับผมถือว่าเจ๋ง
ของดีเยี่ยม <laughs> นี่ไม่ใช่เซียนเปิดการ์ด
เอ๊ะไม่ <laughs> ไม่ใช่เหรอ <laughs> โอเคครับผมสำหรับใครที่อยากเล่น Pokemon Trading Card Game นะครับผมมาได้มาหาพี่นุ๊กได้เลยที่กัปตันการนะครับผมร้านอยู่ที่เดอะฮับรังสิตนะครับผมอยู่ในเซียรังสิตเลยแล้วก็จะเป็นตึกเดอะฮับด้านข้างเนาะเดินขึ้นมาชั้น2พี่นุ๊กเปิดร้านทุกวันเลยแต่ว่าการสอนเนี่ยจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ในตอนนี้นะครับผมสามารถติดตามข่าวได้ที่หน้าเพจนะเผื่อว่าตอนที่ทุกคนมาเห็นคลิปเนี่ยระยะเวลาในการทำกิจกรรมอาจจะเพิ่มขึ้น ประมาณนั้นประมาณนั้น
ไปตามเพจกัปตันการ์ดได้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่แล้ว
โอเค ขอบคุณครับ ครับผมสำหรับวันนี้โตแล้วครับผมเล่นอะไรก็ได้ขอลาไป่ก่อนครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช
Subscribe วิดีโอของพวกเราด้วยเดี๋ยวใครอยากเห็นคอนเทนต์อะไรฝากคอมเมนต์บอกกันได้เลยสำหรับวันนี้
บอกมาบอกมาบอกมา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย